อร่อยครับ แซ่บอีหลี ลำแต๊ๆ ตำบักเต้
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ
อีกเช่นเคย
เราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพามากินนี่เลยครับ ตำบักหุ่งใส่เส้นนะครับ เส้นขนมจีนครับ แล้วก็มีไอ้หน้ากากหมูทอดนะครับ แล้วก็ผักก็นี่ครับ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ มารับประทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ ตำบักหุ่งใส่ขนมจีนครับ เส้นขนมจีนครับวันนี้ อาหาร
แซ่บนี่นะครับ
อาหารบ้านๆ ครับ แซ่บไม่แซ่บก็ลองมาชิมดูนะครับ
อร่อยครับ
กับหน้ากากหมูนะครับ ทอดนะครับ
มะเขือ มะเขือเปราะ <laughs> นี่นะครับ
Okay.
แซ่บๆ นำกันนะครับ บักหุ่ง
ปลีนะ มาเนอะ ปิ๊ดมากิ๋นตวย <laughs> ภาษาเหนือนะครับ <laughs> ปิ๊ดมากิ๋นกับข้าวเด้อ <laughs> อร่อยขนาด
ลำแต๊ๆ ก่า
อร่อยครับ
แซ่บอีหลี ลำแต๊ๆ ตำบักเต้
อร่อยนะครับ เนี่ย มากิ๋นตวยทุกคน